ໄລຍະເວລາຕໍ່ຈາກນີ້ໄປ ທ່ານຈະໄດ້ພົບກັບລາຍການຫັນສາລາຕີ ອອກອາກາດຈາກວິທະຍຸກະຈາຍສຽງແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ໃນລະບົບ FM 100.7 ເມກາເຮີດ. ອອກອາກາດເລີ່ມຕັ້ງແຕ່ເວລາ 20 โมง หา 21 โมง. ดำเนินรายการโดยโฆษกเสียงหาว บ่าวกวยบรู บุนชู เพัดโนนไช นับแต่เวลานี้เป็นต้นไป เชิญຮັບຟັງໄດ້ເລີຍ. ສຸກສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຟັງ ປ້າລຸງແມ່ປ້າ ແມ່ຄ້າຊາວຂາຍ ກຳມະກອນແບກຫາມສາມລໍ້ທີ່ກຳລັງຕິດตามຮັບຟັງໃນຂະນະນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາຍິມຊູພ້ອມດ້ວຍທີມງານຂໍກາບບັນສວນເຍນະພະໄດເຕຍໂຍປະເສເປກະອືທຸກທຸກໄວ ມາພົບມາພໍ້ກັບມິນັກແຟນເພງແຟນລາຍການທາງ FM 100.7 เมกะเฮิรตซ์ แขวงสะหวันนะเขต ກັບລາຍການຫັນສາລາຕີເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງອອກອາກາດເລີ່ມຕັ້ງແຕ່ເວລາ 20 โมง หา 21 โมง ຫຼືວ່າ 8 โมง หา 9 โมงแลงเนาะ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເລື່ອງຍິມສູ່ 1 ຊົ່ວໂມງເຕັມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຳເນີນລາຍການໂດຍໂຄສົກສຽງຫາວ ບ່າວກວຍບຣູ ບຸນຊູ ເພັດໂນນໄຊເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງນຳເອົາສຽງລຳສຽງເພງ ນຳເອົາສິ່ງດີໆມີປະໂຫຍດມາຝາກມາຕ້ອນ ຄືເກົ່າຄືເດີມນີ້ແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເຕືອທະມິດ ໂມທະມິດ ຊິບອກມື້ບອກຍາມກັນສາກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ແຮມ 3 ค่ำ เดือน 7 ລາວ ປີເຖາະ ພ.ສ. 2566 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກົງກັບວັນທີ 6 เดือน 6 ปี 2023. ບອກມື້ບອກຍາມ ຄັນບໍ່ບອກບໍ່ໄດ້ <laughs> ຢ້ານຫຼົງມື້ຫຼົງຍາມ ເປັນຕົ້ນຄືອາຍິມຊູນີ້ ບາງມື້ນີ້ຫຼົງມື້ຫຼົງຍາມແຫຼະ <laughs> ເນາະ.
เอา อยากฟังเพลงใด อยากฟังลำใด ก็อย่าลืมติดต่อพัวพันหายิบุนชูได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 010 9942 4817 เบอร์เก่าเบอร์เดิมนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย อยากฟังเพลงใด อยากฟังลำใด ก็อย่าลืมติดต่อสั่งจองกันเข้ามาได้ หรือว่าทางแฟนเพจ บุนชู เพัดโนนไช แฟนเพจก็ได้ ที่กำลังไลฟ์สดในปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา เตือทมิตร ระโมทมิตร สิแนะนำผู้ใหญ่ใจดีผู้อุปถัมภ์หลักของรายการ นั่นก็คืออาหารเสริมเพื่อสุขภาพสุดยอดสมุนไพรเจเฮิร์บ คืออายิบุนชูเว้าเบื้องต้นหั้นแหละ ถ้าหากท่านใดมีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นต้นแม่นปวดแข้งปวดขา ปวดหลัง ปวดแอว ตาเป็นหุ่งเป็นแจ้ง หน้ามืดตามัว เป็นตาฟาง เป็นริดสีดวงทวาร เป็นหอบ เป็นหืดจั่งซี้ เป็นตันทรงความดันเบาหวาน หลากหลายพยาธิ หลากหลายโรค เป็นต้นแม่นบางผู้บางคนนั้นเจ็บหัวเข่าจั่งซี้ หลายยิบุนชู โอ้ย ปวดออดๆแอดๆ ปัวอยู่ไสก็บ่ถืก ปัวอยู่ไสก็บ่แม่นเนาะ บางคู่บางคนน่ะมึนซาไปตามตีนตามมือ กินยาหยังก็บ่ถืก กินยาหยังก็บ่แม่น กินข้าวบ่แซ่บ นอนบ่หลับ นอนบ่แซ่บ นอนบ่แจบ นอนบ่อิ่ม ก็อย่าลืมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพสุดยอดสมุนไพรเจเฮิร์บเนาะ และเจเฮิร์บคอฟฟี่ เมื่อกี้นี้เป็นชนิดเม็ดเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ชนิดเป็นกาแฟ เจเฮิร์บคือกัน แต่เป็นกาแฟ กาแฟสำหรับคนที่ฮักสุขภาพ เมื่อก่อนเฮาดื่มกาแฟเป็นกาแฟทั่วไปพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้สุขภาพที่ดี บาดนี้เฮ็ดจั่งใด อยากได้สุขภาพที่ดีกลับคืนมา ก็คือเจเฮิร์บคอฟฟี่นี่แหล้ว สำหรับผู้ที่ฮักสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากาแฟเจเฮิร์บคอฟฟี่เป็นกาแฟที่บ่มีน้ำตาล บ่มีไขมันทรานส์ บ่มีคอเลสเตอรอลเนาะ นอกจากนั้นก็ช่วยให้ควบคุมธาตุน้ำตาลในร่างกาย ผู้ใดเป็นพยาธิเบาหวานจั่งซี้ก็สามารถดื่มได้พี่น้องเอ้ย หรือผู้ใด นอกจากนั้นก็ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบ่ เฮ็ดให้นอนหลับสบาย นอนหลับสบายจั่งซี้ นอกจากนั้นก็ยังควบคุมการมึนชาไปตามตีนตามมือ ระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น แก้อาการปวดหัวไมเกรนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือสรรพคุณของเจเฮิร์บคอฟฟี่ เว้ากับอันปิ้นไปปิ้นมา <laughs> เนาะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น มีผู้ชายผู้สาวทางเฟซบุ๊กไลฟ์ปัจจุบันนี้เขินผู้ขาก็ได้ <laughs> สามารถซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายของห้างสบายดีช็อปแต่ละสาขา หรืออยากไปซื้ออยู่ศูนย์ใหญ่ อยู่บริษัทใหญ่ ก็สามารถซื้อได้ พู้นแหละ สามแยกคุลงกง นครไกรสอน พรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขต ฟังเสียงกะพู้นละคือสิไกล <laughs> ที่จริงนี่แหละ สามแยกหัวลงกงนี่แล้ว ไปฮอดพู้นแล้วก็เห็นโลดป้ายห้านสบายดีช็อป หรือว่าบริษัทกิจรุ่งเรืองเนาะพี่น้องเนาะ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถืก สามารถโทรศัพท์หาเพิ่นก่อนก็ได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 010 9944 1964 010 9985 3888 เนาะพี่น้องเนาะ เอา ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่มอก็สามารถไปใช้บริการนำเพิ่นได้ หลากหลายสมุนไพร หลากหลายอย่างในหั้น ไปบ่อนเดียวจบเลย <laughs> เนาะ เอา ก่อนอื่นก็ทักทายทางเฟซบุ๊กไลฟ์กะสะก่อน สบายดีเด้อ เพิ่นว่าสบายดี เบาโฆษกเสียงหวาน เป็นแนวใด ไปซิมกันละบ่ จึงฮู้ว่าเสียงหวาน <laughs> เนาะ ทางสาวหยัง หยาดฟ้า ทวีสิน กวีสินเนาะพี่น้องเนาะ เอา บัดนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศ มาฟังเพลง มาฟังลำแต่ต้นรายการกันสะก่อน เอาผลงานเพลงฮักเก่าลาก่อนกันสะก่อน ซึ่งเป็นผลงานเพลงของน้องสาว แสงจันทร์ พันมะลา เนาะพี่น้องเนาะ เอา เชิญรัวๆ สมัยเอ่ย สบายดีเด้อ <laughs> ສະບາຍດີເດີ້ທຸກຄົນ. ຢາກຟັງເພງໃດກໍຂໍກັນເຂົ້າມາໄດ້ເດີ້.
ยืนส่องเดือนดาวหน้าผา หัวใจน้องมันผมา ภาวะแลงแลงลมลม ลา ฮักพี่ฮักสะบัด อย่าได้จองเวรกรรมกัน สาไม่ฮักมันสุขสม เพื่อพ่อแม่นั้น น้องกันฮักความระบม สงสารอ้ายผู้ มีใส่ลาทงเดียวดาย คิดถึงสาย เอาเฟซของอ้ายมา ภาพเก่าอ้ายนั้น ยังยิ้มอยู่ทุกเวลา ดึกดื่นค่อนคืน ยืนส่องเดือนดาวหน้าผา หัวใจน้องมันผมา ภาวะแลงแลงลมลม ลา ฮักพี่ฮักสะบัด อย่าได้จองเวรกรรมกัน สาไม่ฮักมันสุขสม เพื่อพ่อแม่นั้น น้องกันฮักความระบม สงสารอ้ายผู้คืนคง มีไผลาดวงเดียวดาย
เจ้า จบกันไปอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ฝากต้อนอมปีมปัวสงัดแต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ต้นรายการเนาะพี่น้องเนาะ กับผลงานเพลง ฮักเก่าลาก่อน ซึ่งเป็นผลงานเพลงของน้องสาวแสงจันทร์ พันมาลา เอามาฝากมาต้อนอมปีมปัวสงัดแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นต้นแม่นแต่ฝาแสงยะ อาจารย์แสงเพชร ทางเมืองชนบุรีทางนั้น เป็นจั่งใดช่วงนี้ <laughs> กะสิเงียบๆ แน่ เพิ่นโทรหาอยู่ เพิ่นว่า แต่โทรหาทางเฟซบุ๊กเนาะ ทางเมืองชนบุรีทางนั้นแหละ เพิ่นว่าโทรหาอยู่ โทรหาทางเฟซบุ๊กเลยฮับบ่ได้ อาจารย์เอ๋ย <laughs> ข้าไลฟ์สดอยู่เนาะ สะนั้น โทรมาทางเบอร์โทรนี่ก็ได้เนาะ เอา ฝากลงไปพู้นละ ทางบ้านโนนสว่าง โพนสว่างเนาะ <laughs> เว้าก็ผิดอีกแล้ว นอกจากนั้นก็คนบ่มีชื่อ ทางบ้านนาเหล่าเป็นจั่งใดมื้อนี้ ไผสิหมานก่อน <laughs> ยังบ่ทันมีสายเข้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ เป็นจั่งใด อย่าว่าปะกันแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> นอกจากนั้นก็แพทย์หมอนทางพู้นละเมืองเล่างาม เป็นจั่งใด ฟ้าฝนทางนั้น ฝนตกอยู่บ่ ถ้าว่าตก อันฝากให้ฝนตกทางบ้านอายิมุนซูแหน่เด้อ <laughs> พออยากได้กล้า เดี๋ยวนี้ยังทางบ้านอายิมุนซูนี่ก็ได้เนาะ นอกจากนั้นก็มีนักแฟนเพลงแฟนรายการพู้นแหละทางเซโน หรือว่าเมืองอุทุมพรทางนั้น ก็หลายหม่องหลายบ่อน เป็นต้นแม่นพู้นละ ทางเมืองนากายทางนั้น อ้ายแพงทางนั้นก็ฟังคู่มื้อคู่มื้อคือกันได้ เพิ่นว่า เกี่ยวมาทางพี้ บ้านผักขาสมปอยทางนี้เนาะ นอกจากนั้นก็ไปทางเมืองอัสสะพรก็คือกัน ฟังคือกัน อายิมุนซูเอ้ย ทางนี้ <laughs> ทาง หลายหม่องหลายบ่อนทางเมืองอัสสะพรที่กำลังฟังคือกัน เพิ่นว่าเนาะ อ้าว อยากฟังเพลงใด อยากฟังลำใดก็อย่าลืมติดต่อพัวพันหายิมชูได้กับหมายเลขโทรศัพท์เบอร์เก่าเบอร์เดิมนี่แหล้วเนาะ อยากฟังเพลงใด อยากฟังลำใด อยากฟังผู้ใดฮ้อง อยากฟังผู้ใดลำ ก็อย่าลืมกริ้งกรังกันเข้ามาได้ อ้ายยิมบุญชูก็สิจัดสนองให้ตามคำฮ้องตามคำขอเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อก่อนหั้น เพิ่นขอว่าผู้บ่าวกรรมกรแหน่เด้อ ยิมบุญชูเอ้ย ทางผู้บ่าวทางเมืองอาจสะพรทางนั้น เพิ่นว่า จักหน่อยจัดให้ <laughs> เอา ผู้ใดอยากฟังเพลงใด อยากฟังลำใด ก็อย่าลืมติดต่อพัวพันหายิมบุญชูได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 010 9942 4817 พี่น้องเอ้ย เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์เดียวเนาะ เอา มาตอบที่ติดหนี้ไว้มื้อก่อนกันซะก่อน <laughs> เพิ่นว่าผู้บ่าวกรรมกรก่อนเด้อ เอา จัดให้ก่อน ผู้บ่าวกรรมกร เห็นอยู่บ่ บ่ขึ้นซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเป็นผลงานเพลงใหม่มาแทนกันก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ กับผลงานเพลงดาวเมียของบ่าวมโนจิต ทนงศักดิ์ ขึ้นฮ้านขึ้นเวทีกันซะก่อน เอา
ดาวน์โหลดก็บ่มี แต่มาเสียทีบ่มีดาวเมีย คนจนคือข้อย เงินคำมีน้อย มันอารมณ์เสีย ในใจอยากได้เมีย ต้องมาเสียอารมณ์ย้อนเงินบ่พอ ในใจอยากได้เมีย ต้องมาเสียอารมณ์ย้อนเงินบ่พอ